ตามสัญญานะครับวันนี้เที่ยวนี้ขอเมาท์จะพาคุณผู้ชมไปร่องเรือกันนะครับ
ล่องเรือสำราญเอ
อืมนะอ่ะเป็นยังไงบ้างการเดินทางครับ
อ ก็ถ้าจะไปล่องเรือสำราญส่วนใหญ่ เพราะว่าความที่เที่ยวเนี้ยพี่ไปล่องในเส้นทาง
ครับ
Southern Caribbean
ครับ
แน่นอนพอเอ่ยปุ๊บว่า Caribbean ทุกคนต้องมุ่งหน้าไปตั้งหลักที่ไมอามี่
ไมอามี่ครับ
ไมอามี่นี่จะเป็น port ใหญ่ของคนที่จะไปล่องเรือสำราญในแถบทะเลแคริบเบียนทั้งหมด เรือแต่ละยี่ห้อจะจอดไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้อ่ะแต่ความที่เที่ยวนี้พี่ไปล่องเรือกับ
ฮะ
Carnival ก็ port ของ Carnival เนี่ยอยู่ในตัวเมืองไมอามี่เลยอยู่ใกล้เมืองมาก
ครับอ่ะไมอามี่บินยังไง
กรุงเทพโดฮาโดฮาไมอามี่เพราะกาตาร์แอร์เวย์มีเที่ยวบินไปไมอามี่ทุกวัน
ครับ ครับ
อ่าดังนั้นสะดวกที่สุดตอนนี้มีอยู่กาตาร์เจ้าเดียวนั่นแหละที่บินไปไมอามี่
ครับ
อ่าก็วีซ่าคนที่จะไป
ครับ
cruise เอ่อ
เนี่ยต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ South Caribbean พี่เนี่ยมันไปเฉียดประเทศไหนบ้างมันไป dock ที่ไหนบ้างครับ
Southern Caribbean เที่ยวนี้มีมี Turks and Caicos มีโดมินิกันรีพับลิกมีคูราเซาอารูบา
ครับ ครับ
แต่การ cruise เนี่ย
ฮะ
บางเกาะเนี่ยถ้าเกิดว่าเออไม่มีบางเกาะเนี่ยมีวีซ่าอเมริกาใช้ได้เลยใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าบางเกาะต้องไปทำวีซ่าเฉพาะประเทศนั้นแต่ถ้าใครไป cruise เนี่ยก็คือใช้วีซ่าอเมริกาอย่างเดียว
ครับ
ที่ยังมีอายุอยู่ที่ยังไม่หมดอายุ
อืม ครับ
อ่าก็ใช้ได้เลยอ่าอันนี้มันเป็นกฎของคนที่จะ
อืม อืม
ที่จะไป cruise อยู่แล้ว
ครับเพราะว่าเราต้องบินลงสนามบินเราต้องผ่านตมปกติแล้วค่อยจากสนามบินน่ะไปที่ท่าเรืออีกทีหนึ่ง
อ่า ใช่
ดังนั้นมันต้องใช้วีซ่าอเมริกาอยู่แล้วแหละในการเข้าประเทศเขา
ใช่ ใช่
นะครับแต่ที่เหลือก็คือวีซ่าอเมริกาผ่านหมดได้
อ่า ใช่
cruise เขาดูแลให้
cruise ดูแลให
ครั้บ
ก็เช้ามาเนี่ยคนจะเริ่มมาสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยเป็นช่วงที่คนเริ่มมาทยอยลงเรือตรง
ครับ
Carnival Terminal
ครับ
อ่าก็ผู้คนจะเริ่มคึกคักต่อคิวกันแน่นเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางคนแบบว่าเฮ้ยเริ่มมื้อเที่ยงข้างบนเรือเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออประหยัดมื้อเที่ยงไปเลยก็บางคนก็เลยมาสักสักสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงเป็นช่วงพีคมาก
อืมประหยัดมื้อเที่ยงไปอีกมื้อ ครับ
คิวก็ค่อนข้างจะยาวในการต่อแต่ว่าก็ดีไงก็ได้มามาใช้ชีวิตเร็วขึ้น
ครับ
อ่าแต่ว่าขนาด cruise ทุกปีมีหลายอย่างเปลี่ยนไปเช่นคือก่อนหน้าที่จะเข้าเรือเนี้ยเขาจะตรวจประหนึ่งว่าไปอีกประเทศหนึ่งเลยนะตรวจพาสปอร์ตตรวจนู่นนี่นั่นสแกนกระเป๋า
ครับ อืม
น้ำอะไรอย่างนี้เอาออกนู่นนี่นั่นห้ามขึ้นอะไรอย่างนี้ก็แต่พอขึ้นบนเรือแล้วก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งซึ่งแบบอ่าสนุกสนานเป็นโลกของความสำราญและ
ครับ
คนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกของยุคไซเบอร์
ครับ
ปีก่อนๆที่พี่มา cruise อะกล้า โหโอเคอะไม่ใช้เน็ตก็ได้วะ
ครับ
กี่วันแปดวันเจ็ดวันแปดวันไม่
ก็นั่งอ่านหนังสือไป
เออนั่งอ่านมาพักผ่อนเล่นน้ำยุคนี้เพราะว่าแต่ก่อนไอ้นี่มันแพง
แล้วพอยุคนี้ล่ะ <chuckles> ครับ
ไอ้ไอ้ค่าเน็ตอะ
ค่าเน็ตบนเรือ
แพงมากค่าเน็ตแต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ค่าเน็ตเหลือวันละห้าดอลค่ะ
โอ้ ครับ
ค่าเน็ตอะแต่เป็นกฎนะเอาเป็นเป็น rate ว่าถ้าคุณจะใช้เฉพาะโซเชียลอ่าอะไรอะ Instagram Facebook หรืออะไรก็ตามก็ห้าดอลลาร์
ครับ
แต่ถ้าเอ่อ surf เน็ตด้วยเช็ค Google หรืออะไรก็ตามก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ ครับ
แต่ก็ยังดีไงยังรู้สึกว่าไม่ทำร้ายจิตใจ
อืม
สตรีสายโซเชียล
ขนาดนั้น เออ
<laughs> เออเอาเพราะว่าบางคนก็แบบไปเที่ยวนะอยากโพสต์รูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคนหลายคนชอบถามพี่ว่ามันมีห้องประเภทไหนบ้างห้องเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกประมาณ
ครับ
สามสี่ แบบอันนี้เป็นแบบหนึ่ง
ครับ
แบบนี้เนี่ยจะไม่มีระเบียง
ครับ
อ่าเข้าไปก็จะเหมือนมีเป็นโรงแรมห้องนึงเลยนะสำหรับคนที่คิดเอ้ยเข้าไปในเรือแล้วจะนอนยังไงวะแบบนู่นนี่นั่นมันจะแคบเกินไปไหมอาบน้ำได้ไหมนู่นนี่นะ
ครับ ครับ
ก็จะมีนี้เลยอ่ามีทั้งแบบเตียงเดียวเตียงคู่อ่าอันนี้เป็นแบบมีระเบียงแล้ว
ครับ Balcony
มาตะกี้มีแบบเป็น
เป็น Window เฉย
อ่าเป็นกระจกก็ยังดีก็ยังเห็นไงว่าอุ๊ยเรือมาจอดตรงไหนแล้วอากาศข้างนอกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนที่ราคาอัพขึ้นมาหน่อยแต่ก็ต้องรีบจองเพราะห้องแบบนี้มันก็เต็มง่ายห้องที่มีระเบียงแบบนี้ก็จะแบบฉันไม่ต้องไปดื่มวิวจากข้างนอกห้องก็ได้ฉันอยู่ในห้องฉันนี้แหละ
ๆ ครับ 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 ก็โรแมนติกได้เหมือนกัน
เอออยู่ในแบบดื่มกินวิวในห้องส่วนตัวได้ทั้งวันคนที่สงสัยว่าอยู่ในเรือมีห้องน้ำส่วนตัวใช้ไหมมีอะไรยังไงที่นี่เขามีแชมพูสบู่มีเหมือนคุณไปเข้าอยู่ในโรงแรมมีพนักงานทำความสะอาดทุกวัน
ครับ ครับ
แล้วพนักงานทำความสะอาดนี่ก็จะแบบเขาเรียกอะไรนะสนิทกับเราเพราะเขาต้องทำห้องเราทุกวันเข้ามาแจกใบไอเนี่ยทุกวันใบ
ครับ ครับ
ใบที่เขาเรียกว่า
โปรแกรม
โปรแกรมสำหรับพรุ่งนี้มีโปรแกรมอะไรบ้างคุณจะแวะ port ไหนเอ่อ
ให้ไปเจอที่ไหนยังไง
อ่ากี่โมงที่เรือจะจอดคุณจะออกได้กี่โมง sunset sunrise มีกิจกรรมอะไรในเรือบ้างถ้าคุณไม่ได้ลงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปและห้องน้ำอาจจะแคบหน่อยเนาะอยู่ในเรือมันคงไม่ได้กว้างเหมือนแบบอยู่บ้านแต่
ครับ ครับ
มีทุกสิ่งที่โรงแรมมีก็คืออยู่สบายๆ
ครับ
เจ็ดแปด วันอย่างรอบนี้พี่ครูซนี่เก้า เก้าวัน
ครับ
เก้าวันอยู่ในเรือก็แบบโหสะดวกสบาย นี่เรือก่อนออกนะเนี่ยเพราะก่อนเรือออกสี่โมงปุ๊บเขาจะมีการเรียกทุกคนมาอ้าวเธอทุกคนมาซ้อมว่า
หนีไฟ
เออซ้อมกรณีเอ่อว่าอะไรอย่างนี้ทุกคนก็จะมา
ซ้อมหนีไฟ
ship drill ว่า
evacuate
อ่าเรือตรงนี้ของคุณถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณต้องมาจุดนัดพบอยู่ตรงนี้เรือไอ้นี่อยู่ตรงนี้นะชูชีพอยู่ในห้องเห็นไหมแบบว่า
ครับ ครับ นึกภาพไททานิกเขาจะแบ่งโซนว่าเราต้องลงเรือบดที่โซนไหนเพราะคนมันเยอะมาก
เออ ถูกถูกคน
นะเราก็ต้องไปประจำจุด
เรือลำนี้คือ Carnival Splendor เนี่ยเอ่อ
ครับ
ปีที่แล้วพี่ลง Glory เอ่อ Carnival Glory เรือนี้เป็น
ครับ
Splendor ก็จะเป็นเรือที่รับลูกมีลูกเรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน
ครับ
มีผู้โดยสาร สามพันเจ็ดร้อย คน บังเอิญว่าเป็นเป็นเป็นอีสเตอร์พอดีโอ้โหไม่มีห้องว่างเลยแม้แต่ห้องเดียวคนที่คิดว่าฉันจองห้องแบบไม่มีหน้าต่างไปก่อนเดี๋ยวฉันไปอัปเกรดไม่มีเลยเพราะว่าแน่นมากคนคือฝรั่งเนี่ยเที่ยวเยอะมาก
ครับ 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 อ่ะเราทราบได้แล้วว่าบนเรือมีอะไรบ้างตอนขึ้นไปแล้วก็เรื่องห้องยังไม่ได้พาเที่ยวเลย
ในห้อง ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ทราบว่าจะมีอะไร
มีห้องอาหารอีก
โอ้มีเยอะแยะมีสปามีฟิตเนสมีอะไรต่อมีอะไรเดี๋ยวคุยกันต่อในช่วงหน้าป่ะงั้น
แล้วมีหลายๆประเทศ ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อแล้วกันในเที่ยวนี้ขอเมาท์ตอนนี้เบรกแป๊บหนึ่งครับ